ด้วยความพยายามของคุณเปิ้ล วีนัท มีวัน และประสิทธิภาพจาก สอง เทคโนโลยีของมาชาล่า อย่างเข็มขัดบริหารร่างกายทัวร์สลิมโทน และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของ Good Health จากประเทศนิวซีแลนด์ ทำให้หลังจากที่เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้กับเรา ตอนนี้คุณเปิ้ลก็เริ่มมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป
เปิ้ลเข้าร่วมปฏิบัติการกับมัชชาล่ามาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะสำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่ะดีมากๆเลยค่ะน้ำหนักก็ลดลงอย่างชัดเจนผิวที่เคยเป็นเซลลูไลท์ก็เรียบเนียนขึ้นบ้างและรู้สึกว่ากล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นอีกด้วยค่ะใจทัวร์สลิมโทนก็รู้สึกเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อส่วนที่คาดนั้นน่ะมันกระชับขึ้นแน่นมากขึ้นนะคะเหมือนกับเราได้ไปออกกำลังกายต่อเนื่องแต่ใช้ชีวิตตามปกติค่ะที่รู้สึกได้อย่างชัดเจนคือ firm มากๆขณะที่คาดอยู่กล้ามเนื้อจะมีการเคลื่อนไหวชัดเจนมากๆมีการหดและคลายเป็นจังหวะแรกๆอ่ะเปิ้ลก็ปรับระดับที่เบาก่อนแต่ตอนนี้ปรับระดับแรงมากขึ้นแล้วค่ะ
ด้วยการทำงานอย่างลงตัวของ สอง โปรแกรมที่อยู่ในเข็มขัดทัวร์สลิมโทนจากประเทศอิตาลีนี้ โดยโปรแกรมแรกสลิมจะส่งคลื่นกระตุ้นไปยังกล้ามเนื้อโดยตรง เพื่อให้หดและคลายเป็นจังหวะ ทำให้กล้ามเนื้อมีการเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกับการออกกำลังกาย และที่สำคัญใช้โปรแกรมนี้เพียง สามสิบ นาที ก็จะให้ผลเท่ากับการซิทอัพถึง สองร้อย ครั้ง และหลังจากที่สัดส่วนลดลงแล้ว เราก็มีวิธีกำจัดผิวหนังที่เหี่ยวยานอย่างได้ผล คือโปรแกรมโทน ให้ผลในลักษณะเดียวกับการเล่นเวทแบบเบาๆ เพื่อการฟื้นฟูผิวหนังที่หย่อนยานหลังลดสัดส่วน ให้กลับมา firm แข็งและกระชับอย่างได้ผล ดังนั้นทัวร์สลิมโทน จึงถือว่าเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความอ้วนแบบครบวงจร
หลังจากที่เปิ้ลได้เริ่มรับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะรู้สึกได้เลยค่ะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยเริ่มลดลงทั้งๆที่ยังรับประทานอาหารเหมือนเดิมทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะตอนนี้รู้สึกเบาตัวมากๆเลยนะคะ จากน้ำหนักเจ็ดสิบตอนนี้เหลือห้าสิบเก้าแล้วค่ะแต่ที่สำคัญเริ่มเห็นสัดส่วนที่ลดลงแล้วค่ะจากกางเกงยีนที่ใส่เป็นประจำตอนนี้ก็เริ่มหลวมนิดๆแล้วนะคะเสื้อผ้าที่เคยใส่อึดอัดตอนนี้สบายมากเลยค่ะจากรอบเอวก่อนหน้านี้สามสิบห้านิ้วตอนนี้เหลือเพียงสามสิบนิ้วเท่านั้นค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของ Good Health จากประเทศนิวซีแลนด์ ทำหน้าที่ยับยั้งกระบวนการย่อยแป้งที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และแปลเปลี่ยนเป็นไขมันตัวร้าย ต้นเหตุของความอ้วน และเซลลูไลท์ คาร์โบบล็อกยังสนับสนุนกระบวนการย่อยอาหารของร่างกาย ลดแก๊สส่วนเกินที่เกิดขึ้น พร้อมรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด เพราะความไม่สมดุลของน้ำตาลในเลือดนั้น จะทำให้เกิดความอยากทานอาหาร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนเปิ้ลไม่เคยเชื่อเลยนะคะว่าจะมีวิธีไหนที่สามารถทำให้คนอย่างเปิ้ลวีนัสที่ชอบทานเป็นชีวิตจิตใจและทานไม่หยุดแม้กระทั่งตอนกลางคืนจึงทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิม จนหลายๆคนแทบจำไม่ได้เลยล่ะค่ะ แต่ที่มาชาล่าเนี่ยเขาทำได้จริงๆนะคะ เวลาผ่านไปเพียงแค่ สาม เดือน หลังจากที่เปิ้ลได้ใช้เข็มขัดลดกระชับสัดส่วน เพื่อการทดแทนการออกกำลังกายของทัวร์สลิมโทนจากประเทศอิตาลี และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนักคาร์โบบล็อกของกูเทลจากประเทศนิวซีแลนด์ แล้วต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของมาชาล่าทำให้ฝันของเปิ้ลเป็นจริงแล้วค่ะ จากน้ำหนักที่มีอยู่ถึง เจ็ดสิบ กิโล ตอนนี้เปิ้ลเหลือแค่ ห้าสิบ กิโลเท่านั้นนะคะจากรอบเอวที่หนาถึง สามสิบห้า นิ้ว ตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ผิวที่เคยเป็นเซลลูไลท์ก็เรียบเนียนขึ้น กล้ามเนื้อที่เคยนิ่มเหลวก็ยัง firm กระชับ สัดส่วนดูเข้ารูปมากขึ้น ตอนนี้เหรอคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำหรือเสื้อผ้าพอดีตัว ไม่ต้องคอยกังวลอีกแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่เชื่อให้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบตอนนี้กับก่อนเข้าร่วมปฏิบัติการกับมาชาล่าดูสิคะ หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องคอยปกปิดรูปร่างไม่อยากให้ใครเห็นทำให้คุณหมดความมั่นใจ จะหยิบจับใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวย สุดท้ายก็ต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้โทรมแล้วก็อ้วน เลิกเถอะนะคะ คุณเป็นคนใหม่ได้ไม่ยากอย่างที่คิดเลยล่ะค่ะ เปิ้ลพิสูจน์มาแล้วค่ะ และต้องขอขอบคุณมาชาล่าที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้เปิ้ลในวันนี้ค่ะ